1เหรียญ1ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามาติดตามชมในเหรียญที่ชื่อว่า METIS นะครับ ก็สะกด ด้วยคำว่า METIS นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 131.42 เมื่อวานเพิ่งเข้า Binance เองนะครับ รวมถึงเหรียญที่ชื่อ AVO นะครับ ตัวนั้นก็เพิ่งเข้า Binance เหมือนกัน ก็เลยทำรวบยอดเลยนะ ผมทำไม่ทำช่วงนี้นะครับ ก็เน้นการสอนเยอะไปหน่อยนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมาค่อยๆอัปเดตให้นะครับสำหรับตัวของคลิปในช่อง Rich Moon Coin เพราะหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหรียญใหม่ๆ เหรียญต้นน้ำอะไรอยู่แหละ รอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราใช้เหรียญกาวมากๆเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่เนาะสำหรับพอร์ตการลงทุนของคุณนะครับ โอเค ตอนนี้ Market Cap อันดับอยู่ที่ 135 เราก็อยู่ จำนวนเงินอยู่ที่ 690 ดอลลาร์ volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 164 ไม่ดีเท่ากับอันที่แล้วเนาะนะครับ แต่ มูลค่าราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 87 ล้าน น่าจะเป็นเพราะว่ายังไม่เข้ากระดาน Binance ด้วยนะครับ Calculate Supply น่าสนใจมากคือประมาณ 5 ล้านเองนะครับ Total Supply มี 10 ล้าน ฉะนั้น 131 ดอลลาร์เนี่ย ถือว่า ต้นน้ำนะครับ สุดๆเลย rate นะครับอยู่ที่ 4.2 นะครับ แล้วก็ ตัวของ Contract เนี่ยมีอยู่2 Contract ก็คือตัวของเขาเลยนะครับ คือ METIS นะครับ เราก็ตัวของ Ethereum ตัวนี้ นะ เราก็ตัวของโปรเจกต์หลักๆ ก็เป็นพวก Layer 2 แล้ว ทำเรื่องของ Scaling ด้วยนะครับ ก็น่าจะทำตัวของ Blockchain ซึ่งต่างอันนี้แล้ว คือเป็นแค่ Layer 2 จดมาภายใต้ของ Ethereum เท่านั้นเนาะ แล้วก็ Zero Knowledge Proof นะครับ แล้วก็ DWF Lab Portfolio OKX Venture Portfolio แปลว่า น่าจะทำเรื่องของเกมด้วยเนาะในอนาคต แล้วก็ Roll Up นะครับ เนาะตัวนี้นะครับ ต่อมาดูเรื่องของ Chain Explorer ละกัน เอา Ether Scan อันเดียวพอนะครับ ตอนนี้เราอยากรู้ว่าผู้ถือเนี่ยประมาณ 23,252 holder Total Transfer ประมาณ 440,000 นะครับ 447,505 นะ ดีกว่าตัวที่แล้วนะ คือมี Total Transfer หรือการทำ Transfer ค่อนข้างเยอะนะครับ แปลว่าเหรียญเนี้ยมันกระจายไปสู่ เมาค่อนข้างดีนะครับ หรือผู้ถือทั่วไปนะครับค่อนข้างดีนะครับเรามาดูใน Twitter ด้วยกันนะครับ ตัวนี้มีประมาณ 227,000 follow คนรู้จักเยอะนะ ติดตามเยอะ following ประมาณ 564 นะครับ แล้วก็ ตัวของปักหมุดก็ใน Andromedia นะครับ ตัวนี้เราก็ใน เกิดมาตั้งแต่ปี 2020 ตอนเดือนสิงหาแล้วมีเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ มีการอัปเดตใน Twitter ตลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าออกมาได้ดีมากๆ ต่อมาเรามาดูกระดานนะครับ ว่าจะเข้ากระดานไหนแล้วบ้างมี 9 โอ้โหซอสเลยนะครับ ฉะนั้น ขอสังเกตแล้วกันนะครับ ตัวนี้เข้า Coinbase กับ Binance ไปแล้ว ก็ถือว่าไม่ต้นน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ เข้า Gate อะไรพวกนี้ไปแล้วนะ ผมก็ไม่ต้องไล่กระดานนะ เพราะว่า ไม่น่าจะสำคัญอะไรนะครับ เข้ากระดานหลักๆได้หมดแล้วนะครับ Market Cap มาระดับนี้ก็ถือว่า ดีมากๆนะครับ ในตัวของเว็บไซต์นะครับ ตัวของ METIS เนี่ย นะครับ ตัวนี้ ก็มีความละเอียดมากกว่า AEVO อีกเนาะ ในหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เขาบอกว่ามีBridge of Matrix ด้วยนะครับ ก็น่าจะมีพวก chain ต่างๆ เข้ามาช่วยนะครับ เข้ามาเสริมด้วย เพราะว่ามีทั้ง Ethereum เข้ามาเสริมนะ แล้วมัน METIS เนี่ย ก็เป็น chain หลักของเขา Total Transaction ประมาณ 14 ล้านนะครับ Total Block ประมาณ 15 ล้าน แล้วก็ Wallet Address อยู่ที่ 700,000 นะครับ แล้วก็ Rate Gas Fee 0.0359 ค่าแก๊สถูกมากๆ A minute ago นะครับ Last Test Transaction เราก็ TVL อยู่ที่ 1.06 billion นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย 1,000 กว่าล้านนะ อันนี้ก็ทำเกี่ยวกับเว็บ 3 นะครับ ก็แนะนำนักพัฒนาต่างๆนะครับของ METIS นะครับ เราก็มีเรื่องของ Community คือทำเว็บไซต์ออกมาได้ดีอะนะครับ แล้วก็เขาก็แนะนำอย่าง ตัวของ METIS ด้วยนะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างอย่างเช่น Secure Network Simple Integration อย่างเงี้ย แล้วก็ Fast Transaction อยู่แล้วนะครับ ก็ทำได้เร็วอยู่แล้ว Time Scale Translation นะครับ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ low gas fee นะครับ ก็ค่าธรรมเนียม ถูกนะครับ Scalable Infrastructure นะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับความเร็วนะครับ หลักๆนะ แล้ว Ecosystem Governance ทำเรื่องของ Governance ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Introducing นะครับ ก็มีหลายส่วนด้วยกัน ฉะนั้นตัวนี้ มีเรื่องของ Game Tracker ด้วย นะครับ เราก็หลายๆส่วนอย่างตัว DApp Business เนี่ยเขาก็บอกโปรเจกต์ออกมาบอกหมดเลยทั้ง Wallet NFT Metaverse Dex แล้วก็ Bridge นะครับ เรื่องของสะพานหรือของ Chain DeFi GameFi นะครับ ก็ SocialFi นะครับ Fast Future นะครับ ตัวนี้ แล้วก็พวก DeFi GameFi อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็ลอง เข้าไปดูได้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เราก็โปรเจกต์ก็ค่อนข้างกว้างเนาะนะครับทำออกมาให้เราพอเห็นโปรเจกต์แล้วว่า เขาทำ GameFi Bright Dex ยังไงนะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ เขาก็จะมีอยู่นะครับ ก็เป็นพวก DApp Business คือเขารับทำพวก DApp โดยเฉพาะ เราก็เป็นเรื่องของBright นะครับ ตัวนี้นะ เป็นเรื่องของสะพานนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีพวก Sushi Swap อะไรเข้ามาเสริมด้วย ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้ ถ้าเกิด100อ่ะก็น่าจะให้เต็ม10นะครับ100เต็ม10เลยนะครับ คือเกิน10แน่นอนนะ เหรียญตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ เราก็มีผลงานมีอะไรพวกนี้นะครับ เราก็มีรายละเอียด detail ในเว็บไซต์ค่อนข้างดีเนาะ นะครับ มีตำแหน่งที่ตั้งเรื่องของโปรเจกต์อะไรด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ละ แล้วก็ดีมาก ใครจะ ซื้อก็ซื้อนะครับ เพราะว่ามัน131ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ไปถึงประมาณ10,000ดอลลาร์นะ เพราะมีแค่5ล้านนะครับ ก็ในอนาคตประมาณนี้ ใครเงินถึงผมก็แนะนำเลยนะครับว่า ลองเก็บดูนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ เราก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยละกันนะครับ ใครอยากจะซื้อเหรียญนี้ก็ เข้าไปใน Bitget Wallet หรือเข้าไป Swap ก็ได้หรือ Binance ก็ได้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เราก็ฝาก หลักสูตรเหรียญต้นน้ำไว้ด้วยละกัน สนใจเรียนนะครับ ค่าเรียนประมาณ 2,000 บาท เรียนตัวต่อตัวนะครับ ก็จะเน้นการหาเหรียญต้นน้ำวิเคราะห์เหรียญต้นน้ำเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์กลุ่มเอาไว้นะครับสำหรับ ลองสมัครด้วยกัน ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากที่จะติดตามด้วยกัน 1 วัน 1 เหรียญกับเหรียญ METIS นะครับ หรือเหรียญ METIS เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน